สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมเชฟทีป Channel สำหรับ EP นี้นะครับมาแล้วแปลเลขหน้าปกสลากนะครับห้ามพลาดนะครับ3ตัวเข้าตรงๆ3งวดติดแล้วนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับ เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ แปลปกจริงแปลปกสรุปนะครับ เนี่ยนะครับคือลงเอาไว้เมื่อ4วันที่ผ่านมานะครับยอดการรับชม 3.18 นะครับ 38,000 นะครับอันนี้ลงจริงนะครับเดี๋ยวบางท่านจะบอกว่าแม่นหลังหวยออกนะครับ แต่ว่ายอดวิวการดูยังน้อยอยู่นะครับ บางท่านที่ไม่ได้รับชมก็อาจจะบอกโอ้แม่นหลังหวยออกนะครับ ชุดเด่น593เข้าตรงๆนะครับถือว่าเป็นการเข้า3ตัวเป็นงวดที่3แล้วนะครับ หลายคนที่ไม่ได้ดูเชฟที่แปลปกนะครับก็จะบอกว่าแม่นหลังหวยออกนะครับ เพราะว่า นะครับหลายๆท่านนี้ก็จะไปดูการแปลปกจากสำนักอื่นนะครับ แล้วก็ตีรวมว่าเชฟ แม่นหลังหวยออกประมาณนี้นะครับคอมเมนต์ก็ค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆแล้วต้องให้ความเป็นธรรมกับเชฟด้วยนะครับเชฟให้จริงก่อนออกนะครับ อย่างหลายๆจุดนะครับที่เชฟเห็นเนี่ย593อย่างจุดนี้ก็ถือว่ามาตรงนะครับแล้วก็ข้อมูลนะครับที่นำมาเสนอนี่มันก็ให้อยู่แล้วนะครับ593เอาละครับในงวดนี้นะครับ2ปกเหมือนเดิมนะครับ2ปกเหมือนเดิมนะครับ ก็มี ในรูปแบบของสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนนะครับ แล้วก็การกุศล เชฟจะเริ่มที่ สลากสรรสร้างเพื่อชุมชนก่อนนะครับชุมชนบ้านโอ่งอ่างเกาะเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับโอ้ก็ ใกล้ๆกรุงเทพเรานี้เองนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ในพื้นที่ของสำนักงาน กองสลากด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับงวดนี้ ชุมชนบ้านโอ่งอ่างเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับไปดูข้อมูลกันหน่อยนะครับ เชฟก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้ดูนะครับว่า จะมี ข้อมูลอะไรนะครับที่ จะเป็นตัวแปรสำคัญในงวดนี้นะครับ เพราะว่าถ้าดูจากภาพหน้าปกแล้วนะครับ จังหวัดนนทบุรีน่าจะเป็นตัวแปรด้วยนะครับ อำเภอปากเกร็ดนะครับอำเภอปากเกร็ดนะครับก็จะมีเกาะเกร็ดนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งนะครับหลายๆท่านก็อาจจะเคยไปมาแล้วนะครับหรือว่า ถ้าไม่เคยไปก็อาจจะผ่านหูผ่านตาเหมือนกันนะครับ โดยบ้านโอ่งอ่างเนี่ยตั้งอยู่ในหมู่7นะครับตำบล เกาะเกร็ดนะครับอำเภอปากเกร็ดนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับก็ถือว่าเป็น พื้นที่ นะครับ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับที่มีชื่อเสียงเพราะ ระดับประเทศเลยก็ได้นะครับ สำหรับ ข้อมูลตัวเลขนะครับ ตำบลเกาะเกร็ดเนี่ยอยู่หมู่ 7 นะครับ ที่ตั้งของตลาดชุมชนองอ่างเกาะเกร็ดนี้ 49/1 นะครับ หมายเลขติดต่อก็ 66 90 915 5362 นะครับโอ้5362ถ้าตีลังกานี่ก็ 539 นะครับ เอาละครับไปดูข้อมูลจังหวัดนนทบุรีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ภาพหน้าปกเป็นจังหวัดไหนข้อมูลจังหวัดมักจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ แล้วก็มักจะมีตัวเลขนำโชคอยู่เป็นประจำนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ 539 593 นะครับ ก็อยู่ในข้อมูล ของ มูลนิธินะครับ มูลนิธิกาญจนบารมีนะครับ ก็มาตรงๆนะครับ เอาละครับ การสถาปนาจังหวัดนนทบุรีนะครับ สถาปนาให้เป็นจังหวัด อย่างเป็นทางการนะครับ ปี 2489 นะครับ ปี 2489 นะครับ ก็เป็นปีที่รัชกาลที่ 9 ขึ้นครองราชย์พอดีนะครับ แต่ว่าก็เป็นปีที่ พระสงฆ์นิกรชาวไทยสูญเสียเหมือนกันนะครับ เป็นปีที่รัชกาลที่ 8 นะครับ สวรรคตนะครับ ก็นับเอาปีนี้ก็ 77 ปีนะครับ 77 ปี นะครับ เป็นพื้นที่ เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ไม่ใหญ่นะครับลำดับ 75 ของเมืองไทยนะครับ มีประชากร หนาแน่นลำดับ 13 นะครับ อ๋อ หนาแน่นลำดับ 2 รองกรุงเทพนะครับมีประชากรมากลำดับ 13 นะครับ รหัสจังหวัด 12 นะครับ12 นี่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ตั้งของศาลากลางจังหวัดนะครับ ตั้งอยู่ในภายในศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี ถนนรัตนาธิเบศรนะครับ บางกระสอ นะครับ รหัสไปรษณีย์ 11,000 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ศาลากลางนะครับ 02 580 705 นะครับ ต่อ 6 นะครับ โทรสารก็ 2580 0705 นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็สวยนะครับงวดนี้ 705570 นะครับ แล้วก็ขึ้นต้นด้วย 580 นี่ก็ถือว่าเป็นเบอร์ที่สวยทีเดียวนะครับ ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นท่านสุธีทองแย้มนะครับ เป็นผู้ว่าลำดับที่39 ของนนทบุรีนะครับ จริงๆนนทบุรีก็เป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับ แต่ว่า ปีที่ก่อตั้งเป็นทางการก็คือ 2489 นะครับ 39 งวดที่แล้วก็ 93 นะครับ ก็จะออกย้อนหลังเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เราจะคุ้นเคยอยู่แล้ว นะครับ เอาละครับไปจับผิดภาพหน้าปกกันหน่อยนะครับ จับผิดภาพหน้าปกกันหน่อยนะครับงวดนี้ ถ้ามองจากด้วยสายตาผิวเผินนี่น่าจะมี 8 นะครับ เพราะว่าลักษณะการวางภาพเนี่ย มี 0 มี 8 นะ ถ้าจะมีก็น่าจะอาจจะมี 2 นะครับเนี่ยมี 2 นะครับมี 2 ถ้าดูจากภาพตรงนี้อาจจะมี 3 มี 0 อยู่ด้วยนะครับ หรือจะคล้ายๆเลข 6 อยู่นะครับ 06 8860 อะไรไหมนะครับ เพราะลักษณะของขนมก็เป็นวงกลมแล้วก็เรียงกันเหมือนคล้ายๆเลข 8 อยู่หลายจุดนะครับ เอาละครับยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับฉะนั้นแล้วก็ นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพ ปกที่ 2 กันนะครับเผื่อจะเห็นแนวทางตัวเลขที่ชัดขึ้นนะครับ ปกที่ 2 เป็นปกการกุศลนะครับโอ้ถือว่าสำคัญนะครับ ปกนี้มาทีไรเลขมงคลมาทุกทีนะครับ โรงพยาบาลจุฬาภรณราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มูลนิธิภัทร มหาราชานุสรณ์นะครับ นี่นะครับศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์นะครับ โรงพยาบาลจุฬา สำหรับ มูลนิธินี้นะครับเคยออกมาแล้วนะครับเคยออกมาแล้วแล้วก็ออกตรงด้วยนะครับงวดนั้น นะครับศูนย์การแพทย์ ภัทรมหาราชานุสรณ์เนี่ยเคยออกตรงนะครับ ภาพนี้เคยลงในปกสลากมาแล้วนะครับแล้วก็ออกตรงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะงวดนั้นน่าจะมี 9009 นะครับงวดนั้น นะครับตรงเป๊ะเลยกับอาคาร 90 พรรษานะครับซึ่งจริงๆเป็นอาคารที่ สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองนะครับ อายุพระชนมายุของรัชกาลที่ 9 ครบ 90 พรรษานะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับ ก็เลยจัดตั้งอาคารนี้ศูนย์การแพทย์นี้ขึ้นมานะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ หลักๆเลยก็ ตัวเลขน่าจะไป เชื่อมโยงกับ เลขของรัชกาลที่ 9 นะครับแล้วก็กรมพระศรีสว่างควัฒนะ นะครับก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับ ศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์นะครับในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ 906 ถนนกำแพงเพชร 6 นะครับ แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่นะครับ รหัสไปรษณีย์ก็ 10210 นะครับ 02 มาไหมวันนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 025766000 นะครับ 603 0 มา 3 ตัว 603 จะมาหรือเปล่านะครับ เอาละครับอย่างที่เชฟได้แจ้งไปนะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับจึงได้มี อาคารแห่งนี้นะครับ ศูนย์การแพทย์แห่งนี้นะครับฉะนั้นแล้วไปย้อนดูข้อมูลประวัติของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 กันหน่อยนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางตัวเลขนะครับตัวแปรสำคัญนะครับ 9 ขึ้นครองราชย์ 9 มิถุนายน 2489 นะครับ แล้วก็สวรรคต 13 ตุลาคม 2559 นะครับเนี่ย359953 นะครับ70 ปีครองราชย์นะครับ แล้วก็ราชาภิเษกนะครับ 5 พฤษภาคม 2493 นะครับโอ้593 ตรงๆเลยนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับก็เป็นกษัตริย์ลำดับที่ 53 นะครับโอ้นี่ 953539 นะครับมาเป๊ะเลยงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็ครองราชย์อย่างที่แจ้งไปนะครับ 9 มิถุนา 2489 ก็คือเดือนนี้แหละครับเดือนนี้เป็นเดือนคล้ายเดือนครองราชย์ของรัชกาลที่ 9 ท่านนะครับ แล้วก็ มี วัน ส่วนวันพระราชสมภพนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นี่ก็คือ 5 ธันวาคม 2470 นะครับ สวรรคต 13 ตุลาคม 2559 ขณะมีพระชนมายุ 88 ย่าง 89 พรรษานะครับจริงๆก็ 88 89 นะครับก็นับได้ 89 นะครับ แต่ว่าก็สวรรคตก่อนที่จะถึงวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับก็เลยนับเอาเป็น 88 นะครับแต่จริงๆก็คือถ้านับเอาปีก็คือ 89 นะครับ ถวายพระเพลิงนะครับ 26 ตุลา 2560 นะครับก็ 5 ปีนะครับ 5 ปีมาแล้วนะครับ เอาละครับอีกหนึ่งตัวเลขนะครับเป็นโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับฉะนั้นแล้วข้อมูลของพระองค์ท่านก็อาจจะเป็นตัวแปรด้วยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์หรือว่าปัจจุบันก็คือกรมพระศรีสว่างควัฒนะนะครับ ก็นะครับมีวันประสูติในวันที่ 4 เดือน 7 2500 นะครับปีนี้ 67 พรรษานะครับ รหัสประจำพระองค์ 906 นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวแปรด้วยนะครับดูจาก ข้อมูลตัวเลขแล้วนะครับ สำหรับงวดนี้ เดือนมิถุนายนนะครับ ไปจับผิดภาพกันนะครับศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับก็จะมีคำว่า 90 อยู่ในตัวอาคารนะครับไม่แน่งวดนี้ 90 อาจจะกลับมานะครับแต่เป็น 90 อะไร นะครับจะบอกว่า 906 ที่ 906 908 นะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับนี่ครับ ดูจากตรงจุดนี้ก็เหมือนกับจะมีตัวเลข เลข 9 เลข 8 ซ่อนอยู่นะครับ นะ เดี๋ยวเราซูมดูกันชัดๆนิดนึงนะครับ เนี่ยครับเลข 9 ชัดนะครับเห็นเป็น 99 994 หรือเปล่า 9943 อะไรอย่างนี้นะ 899 นะครับ 899มีความพ้องจองกับข้อมูลตัวเลขนะครับรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็นะถือว่าน่าจะมีโอกาสนะครับ แต่ยังไงก็รอปกจริงนะครับ เดี๋ยวเชฟดูปกจริงให้นะครับแล้วเราก็จะได้ข้อมูลตัวเลขที่ชัดขึ้นนะครับงวดที่แล้วก็เข้าปกจริงที่ 593 ตรงๆเลยนะครับ เอาละครับไปย้อนดูข้อมูลย้อนหลังนิดนึงนะครับเพื่อจะเห็นแนวทางตัวเลขนะครับ เรียกได้ว่า 8 แรงจริงๆนะครับสำหรับ งวดของ 16 มิถุนายนนะครับ ปี 64 65 66 8 มาทุกงวดนะครับ 861 807 872 นะครับ 8 มาทุกงวด 3 ปีหลังนะครับโอ้เรียกได้ว่า 8 มาแรงนะครับ แล้วก็เห็นในภาพหน้าปกก็มี 8 นะครับ ฉะนั้นแล้วงวดนี้จับตา 8 นะครับ ใครชอบ วิ่งรูดนี่ก็โอ้8น่าจะเด่นเลยนะครับงวดนี้ นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราเห็นข้อมูลตัวเลขนะครับ เราเห็นข้อมูลตัวเลขย้อนหลังนะครับ เราก็พอจะสรุปได้นะครับว่าแนวทางตัวเลขงวดนี้จะมาแบบไหนอย่างไรนะครับ จริงๆก็ต้องรอปกจริงอย่างที่เชฟบอกนะครับ ถ้าเห็นปกจริงแล้วนะครับ เชฟก็จะได้ 3 ตัวที่ชัดเจนนะครับ สำหรับ 2 ตัวล่างงวดล่าสุดปีล่าสุดนะครับก็คือ 30 นะครับ 30 นี้ก็จะไปพ้องจองกับเลขมงคลสมเด็จพระราชินีด้วยนะครับ 1764 และ 92 เนาะ นะครับเอาละครับปกแรกนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ฟันธงแบบชัดๆ เหมือนงวดที่แล้วนะครับ แต่ก็มีชุดเด่นในใจเหมือนกันนะครับ คือ 968 908 อันนี้คือชุดเด่นนะครับ ชุดรองนะครับ 647 918 นะครับ ชุดกัน 915 978 นะครับ เอาละครับงวดนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ ฝากเอาไว้ให้พิจารณากันนะครับ ฝากเอาไว้ให้พิจารณากันนะครับสำหรับปกแรกนะครับ ยังไงก็รอปกจริงนะครับ ปกจริงอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ เข้าตลอดนะครับ เชฟแปลปกจริงทีไรก็มักจะเข้า 3 ตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากไว้ให้พิจารณานะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ